ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นรายการที่เน้นให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในแต่ละวัน พบเจอทั้งกรณียากง่ายแตกต่างกันไป อย่างไรแล้วอาจารย์หม่าถือเป็นวาสนาที่ได้พบกัน และหวังตั้งใจช่วยให้ลูกศิษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยฮวงจุ้ย ขอขอบคุณเจ้าบ้านวันนี้ที่ให้บันทึกรายการเป็นวิทยาทาน
ที่ปูนเส้นนี้เนี่ยที่วิ่งไปถึงสนามบินมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆไหมไม่มีครับท่านอาจารย์
มีปตท
ไม่มีปั๊มใหญ่
มีปั๊มน้ำมัน
ตรงนี้
ปั๊มกับพลาซ่า
ปตทปตทไม่มีมันอยู่ตรงแยกนู้น
นี่ที่ผ่านมาทางนู้นที่ข้ามทางรถไฟมาทางนู้น
ค่ะ
อ่าปตทปตทใหญ่
กี่กิโล
จากนี้ไปก็ประมาณ
สุดอยู่ไหน
อยู่ กิโลหนึ่ง
กิโลกว่า
ทางขวามือ
กิโลกว่า
แต่อยู่ฝั่งนู้น
ที่เข้ามา
ครับ อยู่ทางนู้นข้ามข้าม
ไกลค่ะ ข้าม
อ่า
ทางรถไฟไปก่อน
ทางรถไฟไป
ไม่ใหญ่
ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้ว
ไม่ทำก็ต้องทำให้ใหญ่เลย
ใช่ให้มันยักยักษ์อ่ะ
งั้นก็ ปตทใหญ่เลย
อ่า
เอ้ยถ้าเป็นไปได้เอาปั๊มไหนก็ได้แต่ให้เป็นพลาซ่าไปด้วยเลย
ถ้า ถ้าได้ต้องเป็นของปตท
อืม
ใช่ ให้เป็นพลาซ่า
พลาซ่าตลาดนัด
มีร้านอาหาร
ใช่
มีร้านขายของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีทุกอย่างแหละ
อ่าแล้วมี
เมื่อกี้จะหาร้านอาหารกินยังไม่มีเลย
food court อ่าร้านอาหารอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะในตลาดก็มีเล็ก
ใช่อย่างมุติเอาเขาสวนกวางมันลงอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ที่ดังๆเนี่ย
เออใช่ใช่ ก็แล้วแต่ละ แต่ว่าพื้นที่ขนาดนี้ทำ
เป็นจุดให้คนมาพักอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะก็อยากฟังคำแนะนำตรงเนี้ยค่ะ
ธุรกิจเลยแล้วกันถ้างั้น
ก็นั่นแหละถ้า
คือเรายังไม่ไม่มี
ถ้าทำแซกีแล้วมันไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
อ๋อเหรอคะ
เอาใหญ่ๆ ดัง ๆ มาลงเลย
สาธุ
เอาเลย สาธุ
ค่ะได้
อาจารย์
ช้อยแรกคือปั๊มน้ำมันก่อน ผมจดให้
ไฟแรกนะปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
ตอนแรกก็จะทำปั๊มน้ำมันทีนี้น้องชายก็เลย
เคยเคยเดินเรื่องไปแล้ว เตี่ยระงับ
ใช่
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเอสโซเป็นญาติกัน
โอ้ไม่เกี่ยว
โอ้ย เล็กๆพี่
ไม่ไม่รุ่นเตี่ยครับรุ่นเตี่ย
นี่นี่ไปญาติกัน
เขาเขาจะไม่ให้ขัดแย้งกันเขาบอกว่าไม่ให้ขัดแย้งกันเขาก็เลยให้ระงับ
เขาจะว่ากัน อ๋อ
จะ
ไป
ค่ะเป็นน้องชาย
ไปขัดได้ไงอ่ะมันอยู่คนละฟาก
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนี้น้องชายก็เสียไปแล้ว
อ่าโอเค
พอเสียไปหมดแล้ว
แล้วเตี๋ยก็
รุ่นเตี่ยก็ไป
อ่ะจัดไป เ
เสีย
หมด
ตียก็เสียเหมือนกัน
เสียก่อนเตี๋ยอีกตั้งนานนะคะแต่เป็นมา
อ๋อค่ะ
ผม
แล้ว
พอดีตอนนั้นเขาให้ชื่อน้องชายมาก็เป็น
ลงลงเตรียมเตรียมลงปั๊มน้ำมันแล้ว
ไป
น้องชาย
แต่ว่า
ก็ได้ทั้งคู่อ่ะ
ก็อยู่
คุยไปคุยกับปตทใหญ่แหละเออเอาปตทใหญ่
น้องชายเป็นหมอหก
อืม
เลย เพราะว่า
ก็เป็นหกแปด
เพราะว่าอะไรนะ แค่
ได้ทั้งคู่อะ
หรือไม่ก็หรือไม่ก็ต้องคาเทคเพราะตอนเนี้ยคาเทคอ่ะมันจะมีสตาร์บัคมาด้วย
คือตอนนี้ทั้งครอบครัวเขาถือว่ามีแซกีหมดทุกคน
มากับคาเทค
อืม
อืม
ทั้งเก้าคน
ถ้าเป็นคาเทคจะมีสตาร์บัคมาด้วย
แต่จะแรง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปตทจะเป็นอเมซอน
มันต้องเอาคนที่
เป็นพี่คน
เอาคน
ประมาณ
ทำจริง
ที่ทำจริง
คนพอขายได้
ต้องใช้ชื่อพี่เจริญใจอ่ะพี่
สตาร์บัคอย่างเดียว
เจอาต้องเอาซื้อเจอาได้เฮ็ดธุรกิจ
แก้
อ๋อต้องเอา
ต้องใช้ชื่อพี่เป็นหลัก
พี่เป็นหลักค่ะ
ใช่เพราะพี่เป็นคนทำแซกีโดยตรงแค่อาจารย์บอกแรงเยอะกว่า
อ๋อได้ค่ะ
อืม
ยินดีเลยคือทุกอย่างนี่ก็ต้องการดูแลน้องทุกคน
ยินดีเลย อันนั้นแหละถ้าพี่ทำก็ดูแลได้มหาศาล
เหลือเฟือเลยเนี่ย ทำได้
ทำได้ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ขนาดใหญ่ มีร้านค้ามี shop มีอะไรอย่างเงี้ยร้านอาหารที่ดีๆ
เพราะ
มันลง
เพราะเพราะถ้าเป็นปต
ค่ะ
มี
ทเนี่ย ยังไงแล้วเนี่ยเซเว่นมาด้วยอยู่
เซเว่นมาแน่
เซเว่นมากับปตทอยู่แล้ว
เพราะละแวกนี้ไม่เห็นไม่เห็นมีเซเว่นใช่ไหม
มีในตลาดเยอะค่ะ
มีมีที่ว่าปั๊มนั้นนะ
นี่
ต้อง
ครับ
รถ
ไกล
นี่
เล็กๆ
ตลาด
เนี่ยไปคนละทาง
ค่ะ
ตอน
กัน
มันเล็กๆอยู่ใน
นี้หรอก
ก็ไม่ใช่คนละทาง
ตลาด
ไกลไป
เมื่อก่อนเมื่อ
เออ
ค่ะ
ก่อนคิดว่าจะทำเป็นโรงเรียนสอนขับรถ
เออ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 
โอ้ยไม่
เลยไม่
ไม่กลัวมาก
เอา
ไม่
นั่น
ไม่คุ้มการ
คุ้มใช่
แหละค่ะ
ลงทุน
ไหมคะ
ไปดูไปดูกิจการ
เลยที่ดิน
แล้ว
เขาแล้วว่าเรา
มันลงทุน
แล้วตอนนี้
จะต้อง
ไม่คุ้ม
ลงทุนเยอะเหมือนกัน
ปตทเขามีตัว charger เป็น
แล้วก็ไม่รู้จะ มีใครมาเรียนไหม
ใช่ไม่คุ้ม
เพราะมันใกล้ขอนแก่นด้วย
อืมมันไกล มันไกลจากขอนแก่น
อืม
ก็คือถ้าเป็นปตทมันจะมีปั๊มน้ำมันมีเซ
ครับ
บีควิก
เว่นมีร้านอาหารมีร้านขายของ
ใช่
แล้วให้คน
เออมีร้าน
ที่ระลึก
มาเช่าเนาะ
service
เออ แล้วพี่จะเอาพวกแบบ
อย่างอื่น
Car care อะไร
มี
ขนส่ง
เงี้ย
car care อยู่แล้วเออ
เออมี car care ก็ได้
ล้างรถ
พวกที่
ขนส่ง
อะไรเงี้ย
รับส่งพัสดุไปรษณีย์ก็ได้
ก็น่าจะมาด้วยอยู่แล้ว
มันลงได้หลายอย่างไง
เออ
ครบวงจร
เพราะพื้นที่พี่ใหญ่มากเห็นไหม
เพราะว่าสนามบิน
ขนส่งไปรษณีย์
ใช่
ตอนนี้คือของทางสิงคโปร์เขาเขาเขาเตรียมอพยพเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
เช่าฝึกวินเหรอ
อืม
ของสนามบินเนี่ย
สนามบินก็
อ่าถ้าว่างก็ปล่อยเช่าเลย
อืม
ไปเดินเซ็นทรัลมีแต่ของดีๆแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยอะ
อ๋อเหรอคะขอนแก่นเหรอคะ
นั่นไง ดีไม่ดี
ใช่
ดีไม่ดีมี station Starbucks ยังอาจจะขายดีก็ได้
คือแบบของฝรั่งฝรั่งเยอะมากเลยอะ
ค่ะ
พวก
อ่ามี
ใช่
สิงคโปร์
ร้านกาแฟดัง ๆ มาลงอีก
สิงคโปร์ก็จะนิยม
อ่ะอเมซอนก็โอเคแล้ว พูดถึงถ้ามากับปตทเนอะ
ใช่
อ่าเขาจะมีเป็นเซตมาให้เลย
ใช่ว่ามีร้านอะไรมาบ้างอะค่ะ
ครับมันอยู่ที่
มีอยู่แล้วล่ะ
ขนส่งไปรษณีย์
พื้นที่
แล้วร้านดีๆทั้งนั้นแหละ
เออ
นั่นแหละค่ะคือตอนนี้เราหยุดอยู่กับที่ว่าไม่กล้า
พี่เจริญใจ โอเคไหม
พี่
อาจารย์บอกว่า
คอนเซปต์นี้
เจริญใจโอเค
ทำได้
อ่าพี่โอเคนะคะแต่ว่าเราจะมีวิธีการยังไง
มันจะเป็นช่วงเวลาไหนดีคะ อืม
ทำทำ
เอาเอางี้ค่ะพี่ต้องเคลียร์ที่
เอายังไงคะ
พี่มันจะอะไร
เรียบร้อยรอผังออกมาแล้วก็ดูว่า
ผมไม่ควร
ไม่ใช่พี่ราศี
อ๋อเฮียสมบัติ
location ไหนที่ทิศไหนเดี๋ยวให้อาจารย์บอกไว้ว่าทิศไหนที่ควรจะเป็น
ไม่ใช่พี่คนที่ราศีอะไร
หมายถึง
สำนักงานเป็นออฟฟิศ
ตัวพี่
แค่หาสำนักงานหา
ของของปั๊ม
ไม่แล้วพี่ก็ไปเจรจากับปั๊มก่อนว่าโอ
ที่ตั้งสำนักงานแค่นั้นเอง
อ๋อ
หนูไงหนูสีอะไร
เคไหมอะไรยังไง
อ่า
ใช่
อ่า
อ่าเดี๋ยวอาจารย์มาที่นี่อีกมามาดูให้อีกทีก็ได้
ใช่ เสนอเข้าไปก่อน เสนอเข้าไปก่อน
เสนอไปก่อน
ใช
อ่า คือคือเสนอขอไปก่อน
่
ก็คงจะเป็นน้องนี่แหละค่ะพาไป
แล้วแล้วในขณะนั้นเนี่ย
ใช
เดี๋ยว่เราดูว่าแล้วเราดูว่าแล้ว
ไปติดต่อไปอะไร
ออฟฟิศจะอยู่ตรงไหน
ขนาด
ทำผังแน่นอนมา
ขนาดลูกศิษย์น้ำมันไม่มียี่ห้อเลย
ใช่ขายดี
เออ
จะ
อืม
อ๋อ
ขายดีขายตะรวยแบบไม่ทันเลย
อยู่ที่ไหนอะคะ
คือ
คนเดียวสี่ปั๊ม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วทีนี้
แถวบุรีรัมย์
พอดีไฟรเอ้ยรถไฟฟ้า
ใช่
อ๋อ
มันจะเกิดนี่มันน้ำมันมันจะได้ขายดีเหมือนเดิมไหมคะ
โอ้บุรีรัมย์เขากำลังเวิร์ก
คือถ้า
อันนี้คือคำ
ถ้าเป็นตอนเนี้ยแบรนด์แบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยแบรนด์ทุกแบรนด์ที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะคะเขาจะมี station ตู้
ทำพวก EV เลย เราจะทำ EV
EV ให้อยู่แล้ว
อืม
เขาจะมีมากับแพ็กเกจนั่นแหละ
ใช่
ทุกทุกที่ก็รองรับอยู่แล้ว
พี่ก็ present เข้ามาให้มีรองรับไว้ให้พร้อม
เขาจะมี มี แล้วยิ่งที่ใหญ่เนี่ย station ชาร์จน้ำมันเอ้ยชาร์จไฟฟ้าก็ยิ่งดี เพราะว่ามีมีร้านอาหารมีอะไรรองรับไง
มีพื้นที่เยอะ
พื้นที่เยอะ
ได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่เสียพื้นที่
พวกขนส่งไปรษณีย์อย่าง
ครับผม
ใช่ใช่
เงี้ย
ขนส่งไปรษณีย์
มีทุกอย่างแหละเขาจะมีแพ็กเกจมาให้
พวก
พูดให้เรา
อย่างที่บอก
J&T Express อะไรก็มัน
ดีใจ
อืม
ลงได้หลายอย่าง
เคอรี่
เออ
ทีนี้ก็คือว่าพี่ต้องไปเตรียมว่าพื้นที่อ่ะกว้างยาวลึกเท่าไหร่อยากน้อยอะไรมากแค่ไหน
พวกเคอรี่พวก
เออ
ครับ
ระยะหน้าเท่าไหร่
ไปคุยทาง
ระยะ
แล้วเวลา
ปั๊มน้ำมันก่อน
ขออนุญาตให้ได้ก่อน
มาอีกรอบนึง
ขออนุญาต
เออเราจะได้ดูว่าให้จีอยู่ตรงไหน แล้วเราจะได้รู้ว่าทิศที่ควรจะวางออฟฟิศเนี่ยอยู่ตรงไหน
กำหนดอีกทีหนึ่ง
ครับอืม
อ๋อค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
ตามนี้ เริ่มได้ concept แล้วเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมี
ค่ะ
คนรู้จักกันที่เขาทำปั๊มอยู่
โอเค ยิ่งดี
ทำปั๊มอยู่สี่ปั๊มแล้วมั้งเขาเปิดไปสี่ปั๊มแล้วปตท
อืม
คน
ดังว่าหลาย
ซึ่งวันนี้สิ
คนน้ำพองนี่เนาะ
ปั๊มที่คนนั้นน่ะ
อ่าซึ้งวัน
อืม
ซึ้งวัน ชื่อ
เออ
ลองลองไปคุยดูก่อน
ซึ้งวัน ครับ
แบรนด์ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ได้เลย
เออเป็น
อืม
แบรนด์ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
ให้มันยักยักษ์เอาไว้ อย่าให้เล็กๆ
ใช่
มันจะได้
กระจิบ
ใช่
เป็นศูนย์รวม
กระจ้อย
ถูก
ครับ
เป็น
มีร้านอะมีศูนย์มี
เป็นศูนย์รวม
เป็นเหมือนมินิพลาซ่าไปด้วยอ่ะ
ร้านอาหารเออ
ได้แล้วดวงมันดวงพอทำแซกีแล้วมันให้ด้วย
มีร้านอา ได้
เออแปดสาม
ค่ะ
เออ
จะเมื่อยต่อ
ยุคเก้าก็ยังได้อยู่สามเก้าเดี๋ยว
เซเว่นก็ให้ร้านใหญ่ๆอย่าเป็นร้าน
อยาก
เดี๋ยวจะ
เล็กหรือแบบ
ให้พี่
ได้อีกหลุมหนึ่งละ
หรือไม่ก็มีเซเว่นซ้าย
น้อง ร่วมกัน
เดี๋ยวจะได้อีก
ขวาอะไรเงี้ยเหมือนปั๊มใหญ่ๆที่
ทำ
หลายหลุมอยู่ค่ะ
เราไปเจอนึกออกไหมเขาทำ
เออใช่ไหมคะ
ถ้ามีเงินนี่
เซเว่น ซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่งเขาทำ
เรามีความมั่นมั่นใจ
ของครู
สองข้าง
ขนาดนั้นเลยค่ะ
เลยของครูเลยค่ะ
ที่แรก
ขอเลย
เดี๋ยวอาจารย์
ที่แรกพี่ชายแกวาง
อยากได้แบรนด์ไหน
ช่วย
โครงการว่าจะทำโกดัง
อะไรขอให้สั่ง
ค่ะ
ตรงเนี้ยเต็มพื้นที่
ไม่คุ้ม
ไหว้ไหว้ทุกวันเลยสวดมนต์
ทีนี้ เลยมองดูว่า
มันไม่รู้ใครจะมาเช่าเนาะ
ไม่รู้ใครจะเช่า
ดีดีดี
ใช่เดี๋ยวเสียเปล่าตอนแรกจะทำโกดังเช่าผมบอกอย่าเพิ่งทำเลย
นะคะที่ตั้งใจมาก ๆเพราะว่าเรา เป็นที่พึ่งเขาได้แค่นี้
อืม
ทำได้อยู่แล้ว
มันเป็นพื้นที่หยินเยอะกว่า
ค่ะ
พี่ดวงดี
เรานี่หยางเยอะคนเดินเข้าออก
อ๋อ ครับครับ
สำคัญหน้าถนนมันกว้างไง
มันกว้างไงเราใช้ประโยชน์ให้เต็มที่
อืมอืม
โอกาสมันได้อยู่แล้วไปทำโกดังจะเสียเลย
อืม
เสียเปล่า
อืม
ใช่น้องชายตอนนั้นเขามามาให้
ประโยชน์
วางว่าจะท
สร้างโกดัง แกกำลังจะสร้าง
โอเค
ส่วนแฟนพี่เบรกบอกว่าอย่าทำอย่าทำ
เออเสียดายหน้าถนน
ตอนที่ตอนที่เขาจะเอาข้าวมาลงเยอะๆนะคะ
อ๋อ
น้องน้องเขาจะให้ทำโกดังรับเลย
ำแล้วอยู่ๆก็โดนหมดเลย
อ๋อ
พังหมดเลย
รับ
โอ้
ดีนะ
กงสี
ค่าใช่ไหม
รอดไป
พังหมด
โชคดีที่เชื่อ
เพราะว่า ช่วง
ตอนรับจำนำข้าว
ฟังกัน
มี
ตอนนั้นมันว่า
อ่า
วาสนายังมีวาสนา
ช่วงหน้าข้าวไงช่วงอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วมันเสีย
ค่ะ คือ
คนมังกรไง
ลานพื้นที่ที่เยอะ
ใช่
แนะนำแนะนำว่าอย่าเลยเขาก็เลยหยุด
เขาเห็นที่เราเยอะเขาเลยอยากให้ทำแบบนั้น
โอเคเรียบร้อยสรุปตามนี้
อ่าเขามีแต่คนมาติดต่อเอ้าทำไมไม่ทำโกดังอะไรอย่างเงี้ย เก็บข้าว เก็บข้าวมีข้าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ครับ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
สรุปอีกทีนึงว่าต้องเตรียมอะไรข้างหน้าให้อาจารย์ได้ดูครับครับ
อ่า
พี่ก็ไปทำเรื่องขอถ้าเกิด
อ่าขอ
ค่ะ
เอาตามที่อาจารย์แนะนำคือปั๊ม
เดินเรื่องไปก่อน
แล้วผังทำ
น้ำมัน
อ่า
ไม่หัวใจของมันนะคือ
ผัง เออ
ออฟฟิศที่เราจะตั้งอยู่ตรงนี้ที่ควบคุม
อ่า
อ่า
เท่านั้น
อ๋อสำคัญ
เป็นห้องห้องหนึ่งเท่านั้น
เดี๋ยวอาจารย์มาดูให้อีกที
แต่ว่ามันจะต้องอยู่ในทิศที่ถูกต้อง
ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำ
ครับ
ครับตำแหน่งของ
ค่ะ
ดูสองเรื่อง
ห้องน้ำ
เขาเขาจะบังคับ แต่ว่าเราจะหาทิศทางที่ไม่มาทำลายเรา
ครับครับอาจารย์
อืม
ดวงของแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะอย่างเช่นเจ้าของแต่ละที่เนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกันบางทีเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยมันไปทับดวงเจ้าของ
ดวงเจ้าของ
อ๋อ
อืมที่เขา
อ๋อ
เดี๋ยวกำหนด
สำคัญ
ตั้งปั๊มตั้งอะไรเนี่ย
ออฟฟิศให้
เออ
คะ
อืม
ถ้าหาได้ถูกนะออฟฟิศถูกส้วมถูก ไม่มีทางว่าขายไม่ได้
ไม่งั้นต้องดูว่า
สาธุค่ะ
พี่ช่วยช่วย list ว่า
คือขออนุญาตทำปั๊มน้ำมันให้ได้ก่อนส่วนตำแหน่งออฟฟิศกับห้องน้ำเดี๋ยว
เออ
ครับ
มารอท่านอาจารย์มาชี้ให้
เดี๋ยว
ไม่ยากไม่ยาก
เมื่อพี่ได้พื้นที่เต็มๆก่อน
ขออนุญาตแล้วก็คิดว่าจะมีร้านอะไรบ้างไว้ก่อนค่ะ
เออ เออไป plan ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งสร้างให้อาจารย์มาชี้อีกที
ค่ะ
ไปยื่นเสนอ
นึง
ค่ะ
ไปยื่นเสนอก่อน
ตามตามตามปกติเนี่ยพอยื่นเสนอแล้วเนี่ยเขาจะดูขนาด
เออขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อน
เขาจะมา survey
พื้นที่ก่อน
เออเขาจะมา
ใช่ครับ
อ่าเขาจะมา survey แล้วเขาก็จะเขาจะมีแพ็คมาให้ว่าพื้นฐานเราจะต้องมีอะไร
ครับ
เอออะไรอยู่หน้าอยู่
บ้าง based on
แล้วแล้วทีนี้
หลังอะไรประมาณนี้
แล้วเขาจะมีทีมออกแบบ
ในการไปขอนี่เราเราต้องมีเงินฝากเงินอะไร
ไม่
ไม่มี
ประมาณอะไรไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่เกี่ยว
ยื่นไปเลย
ไม่มี
นี่ถามเพื่อนที่เคยทำ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ถามคนที่เคยทำปั๊มอ่ะ
ไม่มี
อ๋อ
อันนั้นรายละเอียดเอาไว้ครับ
อันนี้คือ
เอาทีนี้ต้องรู้ว่า
เราคิดว่าเป็นปัญหา
ทางพี่เจริญใจนี่จะมีจุดพิฆาตทิศพิฆาตตรงไหนที่เราจะเตรียมรู้บอกไว้ล่วงหน้า
ก็นั่นก็ตอนตอนที่รู้พื้นที่ทั้งหมดของปั๊มน้ำมันก่อนอ่าแล้ว
อ๋อ
ต้องเช็คต้องเช็คก่อน
เดี๋ยวท่านจะมากำหนดให้
ต้องให้อาจารย์เช็ค
ต้องต้องรู้พื้นที่ก่อน
อ่ามันต้องรู้ขนาดพื้นที่ชัดเจนก่อน
วัดกว้างยาวลึกให้มาให้ชัวร์ๆก่อนว่าไซส์พื้นที่อะไรขนาดไหนค่ะ
ครับ
เราถึงจะกำหนดให้ได้ตอนนั้น
อันนี้คือ step แรก อันนั้น step ต่อไป
ใช่แต่ต่อไป
ค่ะค่ะ
จ้า
อ่าโอเค
อ่าโอเค
ยินดี
ครับ